สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในช่อง CHINMORU นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Cookierun Kingdom นะครับ วันนี้จะมารีวิวการเล่นแล้วก็แนะนำของที่ใส่นะครับ แล้วก็มาอธิบาย skill ของตัวที่อยู่ในหน้าตู้สุ่ม special นี้นะครับ อัตราการ drop ของคุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะครับ ก็คือ 1.440% นะครับ แล้วก็หินวิญญาณนะครับ โอกาส drop อยู่ที่ 8.200% นะครับ สำหรับใครที่อยากอ่านเรื่องราวของคุกกี้ตัวนี้ก็ cap หรือ stop คลิปแล้วก็อ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะไม่อ่านให้ฟังนะ เพราะว่ามันจะกินเวลาคลิปนะ เรามาดูกันที่ skill ของตัวละครคุกกี้ตัวนี้กันนะครับผม สำหรับ skill ของตัวละครตัวนี้นะครับนั่นก็คือจะสร้างพายุทอร์นาโดมานะครับ แล้วก็เป็นความเสียหายแบบ AOE หรือก็คือความเสียหายแบบหมู่นะครับสำหรับศัตรูเนาะ แล้วก็ในการรวบครั้งแรกนะครับผมจะมี การโจมตีทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ จะแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามเลเวลที่เราอัพของ skill ตัวละคร ตัวนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีการระเบิดครั้งสุดท้ายนะครับ จะสร้างความเสียหายมากกว่าการรวบแบบ 7 ครั้งเนาะ สำหรับการจัดท็อปปิ้งของตัวละครตัวนี้นะครับ สามารถใส่อัตรา critical ได้นะครับผม เพื่อที่เวลาใช้ skill ไปมันจะมีโอกาสติด critical นะครับ จะทำให้ แรงขึ้นนะครับผมเพราะว่า skill ตัวนี้เป็นแบบ AOE นะ ถ้าติดอัตรา critical ด้วยก็ จะทำให้ตัวละครฝั่งศัตรูตายได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็สามารถใส่ เพิ่มพลังโจมตีได้นะครับผม เพื่อที่ เวลาการใช้ skill มันจะทำให้แรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีส่วนช่วยเนาะ แล้วก็ทำให้การตีปกติแรงขึ้นด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปอัตรา critical อันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง skill แล้วก็การโจมตีปกติเลยนะครับผม สำหรับที่แนะนำของผมก็จะมี 2 อย่างนี้นะครับ คือเพิ่มพลังโจมตีกับอัตรา critical เนาะ สำหรับออฟรองนะครับผมก็ มันจะมีออฟรองอยู่ประมาณ 3 อย่างย่อยๆนะครับ ออฟรองผมแนะนำให้เป็นความเร็วโจมตีนะครับ อย่างแรก อย่างที่ 2 ให้เป็นเพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ให้เป็นพลังโจมตีหรือว่าจะเป็นลดความเสียหายก็ได้นะครับผมสำหรับความเร็วการโจมตีนะครับผมจะทำให้ตัวละครตัวนี้ตีเร็วขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับการเล่นควบคู่กับ ออฟหลักเป็นอัตรา critical นะครับผม เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างจะช้าถึงปานกลางนะครับ ถ้าเพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วก็บวกกับเล่นออฟหลักเป็นอัตรา critical ไปด้วย จะทำให้ตัวละครตัวนี้ตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นนะ จะดีสำหรับพวกที่เล่นเป็นสายกายภาพมากกว่าสาย skill นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่พลังโจมตีสูงอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าตีค่อนข้างจะช้านะ ถ้าเล่นควบคู่ไปกับอัตรา critical แล้วก็บวกความเร็วการโจมตีไปอีก จะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่ตีกายภาพแรงมากๆ ส่วนออฟรองอันที่2นะครับผมที่บอกให้เป็นเพิ่มพลังชีวิตนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่พลังชีวิตค่อนข้างจะน้อยนะครับ แล้วก็ เป็นตัวสาย burst damage นะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ก็จะเลือดน้อย ก็ถูกแล้วนะไม่งั้นถ้าพลังชีวิตเยอะพลังโจมตีตัวนี้ก็จะโคตรโกงเลย เพราะงั้นเลยบอกให้เพิ่มพลังชีวิตไปด้วยเพื่อที่จะได้ยืนนานๆนะครับผมหรือว่าใครจะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตี หรือความเร็วการโจมตีหรือ cool time หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำเป็นพลังชีวิตเนาะเพื่อที่จะได้ ยืนทำ damage เยอะขึ้นแล้วก็อึดขึ้นเนาะส่วนอันที่3นะครับที่บอกว่าให้เพิ่มเป็นพลังโจมตีหรือว่าลดความเสียหายก็ได้นะครับเพิ่มพลังโจมตีจะทำให้ตัวนี้ skill แรงแล้วก็ตีปกติแรงนะครับ ส่วนลดความเสียหายก็คือจะ ทำให้ตัวนี้นะครับตายยากขึ้นก็เหมือนกับ เป็นพลังป้องกันนั่นแหละนะครับ ถ้าเล่น กับออฟรอง พลังชีวิตที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็จะทำให้ตัวนี้อืดขึ้นเยอะนะ ส่วนคนที่เล่นสายออฟหลักเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับก็สามารถเล่นออฟรองที่ผมบอกไปตามเมื่อกี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถไฮบริดเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะเล่นเป็นแบบไหนเนาะ แล้วก็สำหรับท็อปปิ้งนะครับสำหรับคนที่เปิดท็อปปิ้งครบ5อันแล้วนะครับก็2อันนี้นะครับสามารถใส่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าจะใส่พลังโจมตี3ใส่ขี2ใส่ขี3ใส่พลังโจมตี2ก็แล้วแต่นะครับผม สำหรับต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นการ ทำทีม combo กับตัวละครอื่นๆนะครับผมใครอยากดูก็ดูต่อนะครับใครไม่อยากดูก็ปิดได้เลยนะครับผม สำหรับตัวละคร คุกกี้ตัวนี้นะครับก็จะสามารถเล่นคู่กับตัวละครอื่นๆได้นะครับพวก ที่ burst damage แรงๆ DPS สูงๆนะครับหรือว่าจะเล่นกับพวกตีเดี่ยวที่สาย PVP นะครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำ ให้เล่นควบคู่ไปกับคุกกี้เอสเปรสโซ่ตัวนี้นะครับก็คือคุกกี้รสซอสพริกนะเพราะว่าสามารถล้วงหลังได้ damage แรงแล้วก็ เป็นตีกองหลังได้นะครับผมก็คือตีหมู่นะครับแต่เป็นตีแค่กองหลังเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเลือดน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้คุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะครับเปิด skill ก่อนนะหลังจากนั้นตัวนี้ค่อยเปิด skill ตามนะครับจะทำให้ damage ที่ skill คุกกี้รสเอสเปรสโซ่เปิดไปครั้งแรก7รอบนะครับแล้วก็บวกกับคุกกี้รสซอสพริกที่ ทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะทำให้ แรงมากๆนะครับสำหรับ combo 2ตัวนี้เนาะ ทางนี้ก็สามารถได้กับตัวอื่นได้นะครับผมอยู่ที่ทุกคนจะเอาไปประยุกต์ใช้เนาะ เริ่มที่คุกกี้เอสเปรสโซ่เปิดไปก่อนหลังจากนั้นรวมมาเสร็จปุ๊บให้คุกกี้รสซอสพริกเปิดตามนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นแป๊บเดียว ศัตรูก็ตายกันไปหมดเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ